เอาก๊อฟ วันนี้จะไปไหนอ่ะ หัวเราะอะไรล่ะ
ไม่ใช่วันนี้เหรออ่ะ วันนี้ได้ยินไหม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเป็นเปิดแบบเหมือนรายการไงวันนี้เดี๋ยวเรา
เออ
จะมาเธออย่าถอยไปมากเดี๋ยวมันรถจะชนเธอ
เออเออเออ
เธอมาอีกฉันไม่ได้ยินเสียงวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินไอศครีม พริกเผาไก่หยองเลยนะพริกเผาหมูหยองใช่ไหมเออเป็นไอศครีมที่เปิดใหม่ที่ของแมคโดนัลด์นั่นเองนะจ๊ะอะไรนะพริกเผาไก่หยอง
เมนูใหม่
เมนูใหม่เออพริกเผาไก่หยองเดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรตอนนี้เราอยู่ที่ห้างแดน่านะจ๊ะวันนี้เรามากินที่สาขาแดน่านะจ๊ะแมคโดนัลด์เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย ระหว่างไอติมหมูหยองพริกเผา กับผู้จัดการอะไรน่ากินกว่าคะ
แล้วแต่
ซูมหน้าผู้ใหญ่ เอาเอา หมูหยองพริกเผาสองค่ะ
ทานทานเลยไหมหรือว่าใส่กลับบ้าน
ทานนี่ทานนี่ วันนี้นะคะนี่เป็นน้ำพริกเผาของเด็กสมบูรณ์ก็น่าจะแบบถ้าเป็นนักร้องก็คือแบบมา collab กันเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันขอบคุณค่ะพี่บอ
ครับขอบคุณครับ
นี่ ได้มาแล้ว เราจะมาชิมดูที่ว่า ของคาว พริกเผามันก็ต้องคาวอะเนาะของคาวกับพอมันอยู่ในไอศกรีมเป็นของหวานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นในส่วนของ น้ำพริกเผาเด็กสมบูรณ์นะคะเมื่อกี้ก็เหมือนแบบ collab กันกับแมคโดนัลด์อ่ะดูใกล้ๆ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกัน
รสชาติเป็นไงมั่ง
ก็อร่อยอ่ะ อร่อยในที่นี้หมายถึงว่าไม่ถึงกับแย่ feel แบบ หมูหยองอ่ะมันจะมีความเค็มนิดนึงแล้วก็พริกเผามันจะมีความหวาน แล้วก็พอไปโดนความกลมกล่อมของไอติมอ่ะ ความวานิลาของไอติมอ่ะเนาะมัน มันเย็นกว่าแล้วมันวาบวาบแล้วก็มันรู้สึกว่า เออมันก็มันก็เข้าเฉยอ่ะมันก็ มันก็กินได้มันมันไม่ได้แบบเป็นเหมือนอาหารคาว
อืม
อารมณ์เหมือนเรากินเครปเราใส่ทั้ง ไก่หยองใส่พริกเผาใส่ พวกแยมขนมหวานพวกกล้วยพวกอะไรใช่ไหมแบบนี้ก็เออก็
แล้วตัวพริกเผาอ่ะรสชาติเผ็ดเกินไปไหมหรือว่ากำลังพอดี
ไม่เผ็ด
แล้วคิดว่าเด็กๆจะทานได้ไหม
ทำได้เพราะว่า ติดหวาน ไปด้วยซ้ำหมายถึงว่าตัวพริกเผาอะ แบบอารมณ์เหมือนต้มยำกุ้งที่แบบพริกเผา
หวานนำมันเหรอ
หวานนำใช่เป็นสีเป็นสีสวยๆอะไรแบบเนี้ย อืม ก็แปลกใหม่ดี กับราคา ถ้วยละ
สามเก้า
สามสิบเก้าบาทนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็ มาชิมให้ดูสำหรับคนที่อยากลองก็กินได้แต่แต่ถ้าสมมติถ้าให้ซื้อกินตลอดตรงๆเลยเนาะก็เออก็ไม่แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้จ้า เดี๋ยวมาดูพี่ก๊อฟชิมกัน
อ่าวันนี้ก็จะมาชิม ไอศครีม น้ำพริก หมูหยองน้ำพริกเผาหมูหยองเป็น signature ใหม่ของแมคโดนัลล์
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเออน้ำพริกเผาเนี้ยมาจากเด็กสมบูรณ์เลยนะ
อืม
เด็กสมบูรณ์ก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเครื่องปรุงเกี่ยวกับอาหารอย่างนี้อยู่แล้วพอมาอยู่กับของหวานเนี้ย มันจะเป็นยังไงนะลองมาชิมกันดูสิ
โอเค อืมนักรีวิวค่ะ
ดูนะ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 อื้อหือแน่นแน่น
อืมเธอต้องคำใหญ่สิเธอต้องคำใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงตักคำใหญ่ๆอีก ดีมาก ไปเลยจ้า
น้ำพริกเผาเขาก็ให้เยอะอยู่นะหมูหมูหยองเขาก็ให้เยอะอยู่แต่ลองมาชิมดูสิ บอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อย
<laughs> เอาพอแล้ว <laughs> แกล้งแกล้งพี่กอฟนะคะ โอเค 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 สรุปแล้วก็อร่อยดีนะจ๊ะ ใครต้องการความแปลกใหม่ ต้องการอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาเดี๋ยวในในอนาคตอาจจะมีแบบไอศครีม รวมกับแกงเขียวหวานอะไรก็ได้หรือว่า อารมณ์เหมือนแบบเมื่อก่อนชาไข่มุกใส่ในกะเพราใส่ในอะไรที่มันแบบว่า
ส้มตำ
เออส้มตำอะไรแบบนี้หลากหลาย ก็อาจจะแบบแปลกบ้างอะไรบ้าง เราก็จะมารีวิวให้ดูกันนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วฝากเพจ Golffreedom ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ด้วยเพจ Golffreedom ด้วย รับรีวิวงานต่างๆ เลยตามรายละเอียดข้างล่างนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย